สายบุญสายยูทูบ ตอนนี้ศาลาของสำนักวัดบ้านโคกเศรษฐี หรือสำนักสงฆ์โคกเศรษฐี ได้ขึ้นโครงแล้ว ตอนนี้ก็ยังต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างอีกมาก เทพื้น แล้วก็ค่าช่างค่าปูน หน้าต่างประตู ยังขาดทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก จึงบอกบุญมายังสายบุญสายยูทูบ ร่วมด้วยช่วยกัน ตามกำลังตามศรัทธา ท่านใดอยากจะร่วมบุญกับโยมผู้ใหญ่ชมวย
ทวีศักดิ์ สุนทรศิลป์
ทวีศักดิ์ สุนทรศิลป์ และหัวหน้าเอาเทียนอยู่ยั่งยืนไหม
แม่น
ยายสรำก็ได้ ยายหนังสือทูปสรำก็ได้ มาเลิกได้ 11 นะ หลวงพี่เทียนอยู่ยั่งยืน หลวงพ่อเทียนอยู่ยั่งยืน นี่ก็โยมผู้ใหญ่ที่มาควบคุมการก่อสร้างศาลา คือศาลาอเนกประสงค์หลังนี้ ยังไงท้ายคลิป หลวงพ่อวัดป่าถนนน้อยจะได้บอกเบอร์โทร เบอร์โทรโยมผู้ใหญ่ เบอร์โทร
086-265-9070
เดี๋ยวสั้นไปใจ 086
265
265
90
90
70
70
ครับ
ติดต่อบุญกับโยมผู้ใหญ่ได้กับหลวงพี่เทียน หลวงพี่เทียนเบอร์อะไร
065
065
339
339
0910
0910 หลวงพี่เทียน อ้าว ท้ายคลิปหลวงพ่อจะอัปเดตบัญชีของโยมผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านโคกเศรษฐี หมู่ที่ 11 ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ขอให้ร่ำรวยมีเงินทองเป็นหมื่นล้านแสนล้าน นี่แหละศาลาที่ญาติโยมร่วมด้วยช่วยบริจาคกัน ตอนนี้ยังไม่ได้มุงหลังคา และก็เทพื้น อิฐบล็อก ซึ่งขาดทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก จึงบอกบุญมายังสายบุญสายยูทูบทุกท่าน ให้เจริญเจริญเจริญ รวยรวยรวยจ้า